ไม่หยุดไม่หย่อนแล้วใจนี่ไม่มีกำลังเลย อันนี้ที่มัน จะอดทนอะไรไม่ได้เลยนั่นนะ ดังนั้นการที่ เราจะอดทนอดกั้น ต่อความชั่วร้ายต่อความทุกข์ ความวุ่นวายต่างๆได้ ถ้าต่อเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะ สำรวมจิตใจเข้าไว้ในภายใน ฝึกสำรวมไว้เสมอเสมอ ฝึกไม่ให้มันคิดมาก ให้มันคิดแต่พอประมาณ ให้มันคิดแต่เรื่องที่ ควรคิดเท่านั้น เรื่องใดที่ไม่เป็นประโยชน์ อะไรแล้วก็ไม่คิดแหละ นี่เราต้องรู้จักเลือกนะ ความคิดนี่ก็ดี ถ้าหากว่าไม่รู้จักเลือกแล้ว ปล่อยให้มันคิดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นนะ มันทำให้กำลังใจอ่อนแอลง ทุกคนผู้ปฏิบัติธรรมให้พึงเข้าใจ คนไม่ปฏิบัติธรรมนะ มันปล่อยใจของตนให้คิดไปตามอารมณ์ คิดไปตามความอยากความปรารถนา ไม่หยุดไม่ยั้ง เพราะฉะนั้น เมื่อเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆกระทบกระทั่งเข้ามา มันจึงเดือดร้อนขึ้น มันถ้าเป็นเรื่องที่ให้ โลภมันก็โลภไป ถ้าเป็นเรื่องที่ชวนให้โกรธมันก็โกรธไปทันทีเลย ถ้าเป็นเรื่องที่ชวนให้หลงให้เมา มันก็หลงก็เมาไป โดยที่ระลึกไม่ได้เลยว่าการทำไปเช่นนั้นพูดไปเช่นนั้นมันมีทุกข์มีโทษ มันไม่รู้ตัวนั่นแหละ เรียกว่าหลงว่าเมา ที่มันเมาไปนั่นก็เพราะว่า ไม่ได้สำรวมจิตใจ ใจไม่ได้ตั้งมั่นอยู่ภายใน นั่นแหละมันถึงได้เล่ร่อนไปจิตใจอันนี้นะ แล้วมันจึงเกิดกิเลสอันหยาบช้าลามกต่างๆขึ้น เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ ทรงแนะนำสั่งสอนพุทธบริษัท ให้ ตามรักษาจิตของตน ไว้เสมอเสมอ ให้ตามรักษาบุญกุศลคุณงามความดี ที่ตนบำเพ็ญมา ให้มันตั้งมั่นให้มันมั่นคงอยู่ในจิตใจ เหมือนอย่างเกลือ มันรักษาความเค็มไว้ฉะนั้น นี่พระศาสดาทรงเปรียบ ทรงเปรียบว่าคนเราต้องรักษาความดี ของตัวเองไว้ ในตัวของตัวเองเหมือนอย่างเกลือมันก็รักษาความเค็มไว้ แม้ว่า บุคคลจะเอาไปโยนลงน้ำอย่างนี้ความเค็มมันก็มีอยู่ในน้ำนั่นแหละ อ่า นี่ ถ้าปรุงอาหารอย่างนี้นะอาหารมันจืดเอาเกลือใส่มันก็เค็ม มันก็มีรสเค็มของมันอยู่ใน อาหารนั้น อย่างนี้เราเรียกว่าเกลือมันรักษาความเค็มของมันไว้ ฉันใดคนเรานี่ก็ให้รักษาความดีของตัวไว้ ฉันนั้นแหละ อย่าปล่อยให้ ความชั่วมันมา ลบล้างความดีให้เสื่อมสูญไปเสีย นี่ บางคนน่ะทำคุณงามความดีมา นับว่ามากพอสมควรแล้ว อย่างนี้เป็นต้นว่าการกราบการไหว้การอ่อนน้อมถ่อมตน การสำรวมจรรยามารยาทอะไรก็ละมุนละไมมา โดยลำดับ วันนี้เมื่อมาได้ ถูกกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ ขึ้นบางคราว ก็แสดงอาการฉุนเฉียวโกรธขึ้นมา จากโกรธก็เลยกลายเป็นโทสะ ลงมือประทุษร้ายคนอื่น ไปเสีย อ่า อย่างนี้เนี่ย นี่แหละคนเราเนี่ยมันรักษาความดีของตัวไว้ไม่ได้ เลยกลายเป็นคนชั่วไป เป็นอย่างนั้น ธรรมดาผู้รักษาความดีของตัวเองเนี่ย เมื่อเวลามีเรื่องชั่วกระทบกระทั่งเข้ามาก็ ห้ามจิตไว้ได้ ไม่ให้มันหวั่นไหวไปตามความชั่วนั้น กลัวความดีมันจะสูญหาย ก็นึกได้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่ยึดถือเอาเรื่องชั่วต่างๆนั้นไว้ ความโกรธความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมันก็ไม่เกิดขึ้นเลย เช่นนั้นแหละจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาความดี ของตนตนเองไว้ได้ ทำมาแสนทุกข์แสนยากแล้ว ก็จะให้มันเสื่อมสูญไปอย่างนี้ก็สมควรเหรอ เหมือนอย่างบุคคลหาเงินหาทอง ได้มาสักก้อนหนึ่งแล้วอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่รักษา วันนี้ปล่อยให้ขโมยมาหยิบฉวยเอาไปเสียอย่างนี้ มันก็น่าเสียดายไม่ใช่เหรอ เพราะว่าหามาได้แสนทุกข์แสนยาก อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเลย กลัวว่าจะได้ให้ทาน ได้แต่ละครั้งก็ไม่ใช่ของง่าย ต้องแสวงหาวัตถุไทยทาน ด้วยความเหนื่อยยากลำบาก ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน เช่นตักบาตร กว่าจะได้ข้าวมาตักบาตรก็ต้องไถต้องคลาดต้องหว่านต้องปักต้องดำ ต้องเก็บเกี่ยว ต้องนวดต้องหุงต้องนึ่ง หมู่เนี่ย ต้องมีกรรมวิธีหลายอย่าง กว่าว่าจะได้ข้าวก้อนหนึ่งมาใส่บาตรลงไปอ่ะ <coughs> นี่แหละการทำความดี ก็ไม่ใช่ง่ายนัก แล้วก็เป็นสิ่งไม่เหลือวิสัย ก็สามารถทำได้ แม้การให้ทานสิ่งอื่นๆก็เหมือนกันนะมันก็ต้องมีวัตถุทาน วัตถุทานกว่าจะได้มาก็ต้อง แสวงหา ด้วยความหมั่นความขยันจริงๆด้วยความฉลาด หาเงินหาทองได้มันก็จึงมีวัตถุทายทาน มาบริจาคได้ คนเกียจคร้านทำการทำงาน อย่างนี้แล้วไม่มีสติปัญญา หาเงินทองอะไรก็ไม่ได้อย่างนี้ไปเอาวัตถุทานที่ไหนมาบริจาคได้อยู่นั่นนะ ทรัพย์ภายนอกก็ไม่มีทรัพย์ภายในก็ไม่มี คนเราถ้าหากว่าเกียจคร้านแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้นเลยเลย เลยพลาดจากทัพทรัพย์ทั้งสองประการนะ บางคนถ้าหากว่ารู้ตัวว่าตนบุญน้อยทรัพย์ภายนอกไม่มี หาอย่างไรมันก็ไม่ได้ไม่รวย อย่างนี้แล้วก็มาตั้งใจแสวงหาทรัพย์ภายในซะ ประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าไป เช่นนี้แล้วก็ยังนับว่าดีอยู่นะไม่สายเกินไป ก็จะได้ทรัพย์ภายในคือบุญกุศล เป็นนิสัยปัจจัยติดตามตนไป ชีวิตของผู้นั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นในกาลต่อไป นี่ ขึ้นชื่อว่าความดีแล้ว จึงเป็นสิ่งที่ควรกระทำบำเพ็ญแท้ๆขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้ว ก็เป็นสิ่งที่ควรละควรเว้นแน่นอนทีเดียว <coughs> อันโลกอันนี้นะมันมีมันมีเครื่องเทียบนะ มีมืดแล้วก็มีสว่างเป็นเครื่องเทียบอยู่นี่แหละ นั่นแหละ มีบาปแล้วก็มีบุญเป็นคู่กันนะ เป็น เป็นเครื่องปราบ เป็นเครื่องกำจัดบาป นั่นแหละ ถ้ามีแต่บาปฝ่ายเดียวแล้ว ไม่ไหวแล้วมันไม่ได้มาเป็นมนุษย์เป็นคนอยู่นี่หรอก มีแต่ไปเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานไปเป็น เปรตเป็นอสุรกายอะไรอย่างนั้นแหละล่ำไป เรื่องของบาป มันจะมาตกแต่งร่างกายของคนเราให้ดีให้ดีอย่างนี้ไม่ได้เลย นั่นนะ ไอ้ที่ได้อัตภาพร่างกาย สมบูรณ์อย่างนี้นะเพราะอาศัยบุญแท้ๆตกแต่งให้ ให้พึ่งเข้าใจ เมื่อบุคคลเข้าใจว่า ร่างกายนี้ได้มาด้วยบุญ มันก็ต้องทำบุญสืบต่อแหละ เพราะว่าบุญที่ตกแต่งร่างกายให้นี่มันก็มีขอบเขต มันหมดเป็นพูดง่ายๆมันหมดลงเมื่อใดร่างกายนี้ก็แตกดับลงเมื่อนั้น ผู้รู้อย่างนี้นะจึงได้รีบเร่งใช้กายอันนี้ทำความดีเข้าไป เมื่อความดีมันมากขึ้น ตนเกลียดความชั่ว ไม่สนใจกับมันอย่างนี้นะ สะสมแต่กรรมดีเข้าไปเรื่อยๆไป กรรมชั่วที่มันติดตัวมามันก็ไม่มีกำลังมันก็อ่อนกำลังลง มันก็เบาบางออกไปเรื่อยๆ กิเลสต่างๆเช่นความรักความใคร่ก็เหมือนกัน เมื่อเรามาเจริญภาวนาเข้าไป พิจารณาให้เห็นตรงกันข้ามเลย สิ่งที่หลงรักหลงใคร่มาแต่ก่อน เมื่อภาวนาเพ่งดูแล้ว จะเห็นว่าไม่น่ารักน่าใคร่อะไรเลย เพราะว่า มีแต่ของไม่เที่ยงเมื่อเพ่งดูตามความเป็นจริงแล้ว มีแต่ความวิบัติมีแต่ความแปรปรวนไป ไม่คงที่อะไรเลย แต่เมื่อไม่ได้ภาวนาไม่ได้ทำใจให้สงบ มันก็มอง หาความจริงของสิ่งที่ตนรักตนใคร่นั้นไม่ได้เลย มันก็มองเห็นแต่ว่าสวยว่างามอยู่อย่างเดียว มันเป็นอย่างนั้น ขึ้นชื่อว่าหลงว่าเมาแล้ว มันย่อมมีความคิดความเห็น เคลื่อนคลาดจากความเป็นจริงนะ มันขึ้นชื่อว่าปล่อยใจให้เลื่อนลอยแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละ ทีนี้ผู้ใดมาฝึกใจนี่ให้สงบให้ตั้งมั่นลงไปแล้ว เพ่งดู ด้วยความไม่ลำเอียง เข้ากับกิเลสใดๆทั้งหมดเลยเพ่งดูด้วยความรู้สึกเป็นกลางๆอย่างนี้นะ มันก็จะเห็นความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตามเป็นจริงได้เลย มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะ มันเป็น ทางที่ถูกต้องจริงๆ เป็นทางพ้นทุกข์ได้โดยแท้เลย แต่ว่าเรื่องหมู่นี้นะมันต้องทำด้วยตนเอง ไม่ใช่ว่าฟังแต่ ผู้อื่นพูดให้ฟังแล้ว มันจะเป็นไปเองเลยนี่ไม่ได้ ตนเองต้องลงมือทำเองนะ ทำใจของตนเองนั่นแหละ ตามที่ท่านแนะนำสั่งสอนน่ะ เมื่อตนทำใจของตนให้ตั้งมั่นลงไปได้แล้ว ตนหากจะรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่ตนเคยหลงเคยหลงเคยเมามาแต่ก่อนนั้นนะ มันหากรู้หากเห็นเองขึ้นมาแล้วบัดนี้ มันเป็นงั้น เพราะว่า ธรรมทั้งหลายนี่มันมีใจเป็นใหญ่มันมีสำเร็จแล้วด้วยใจ แต่ที่นี้ถ้าหากว่าไม่ได้ฝึกฝนใจนี่ให้ มันฉลาดอย่างนี้นะ ถึงว่าใจนี่มันจะเป็นใหญ่ในธรรมทั้งหลาย แต่มันก็ เป็นใหญ่ในทางชั่วนั่นแหละมากกว่าทางดีแบบนี้นะ มันมี เมื่อใจนี่มันไม่ฉลาดมันหลงมันเมาแล้วมันก็สร้างกรรมชั่ว ขึ้นใส่จิตใจนั่นมากกว่าที่มันจะสร้างกรรมดี อ่าเป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละ พระพุทธเจ้ายังได้สอนให้คนเรานั้น ฝึกจิตใจนี่ให้มันตั้งมั่นให้มันฉลาด ให้มันมีปัญญา แล้วมันมันจะได้รู้จริง เห็นจริงตามเป็นจริงในสิ่งแวดล้อมตัวของเราอยู่เนี่ย รู้จริงในสิ่งที่เราเคยหลงเคยเมามา เราเคยเป็นทุกข์เดือดร้อนกับมันมาแต่ก่อนนั้น อย่างนี้เราก็รู้เลยแบบนี้พอเรา พอรู้ได้อย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ เป็นทุกข์เดือดร้อนกับสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้ว เมื่อรู้จริงตามเป็นจริงแล้วมันก็ปล่อยวางได้อ่านั่นแหละเรื่องหรือว่าบุคคลที่ตนเคยเกลียดเคยชังมาเคยโกรธมาอย่างเงี้ย เมื่อความรู้จริงบังเกิดขึ้นแล้ว มันก็หายโกรธหายแค้นไป ได้เลย หรือว่ารูปที่ตนเคยรักเคยใคร่มาแต่ก่อน อย่างนี้เพราะว่ามาเพ่งดูด้วยปัญญาแล้ว มันก็หายจากความรักความใคร่อันนั้นไปเลย เพราะว่าถ้าพูดถึงความจริงแล้วนะ รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ารักใคร่พอใจอะไรเลย มันเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งนั้นเลย ถ้าบุคคลใดไปผูกพันเข้าไปนะ ไปส่งใจไปผูกมัดกับสิ่งเหล่านั้นเข้าแล้ว มันก็ ใช้กายใช้วาจาแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสเหล่านั้น ไม่ได้หยุดได้ยั้งเลย ได้มาเท่านี้แล้วก็ยังไม่พอก็อยากได้อีก ได้มาเท่าไหร่แล้วก็ไม่พอเลย อยากจะได้ให้มันมากกว่าคนอื่นให้มันเด่นกว่าคนอื่น ได้อันนี้รูปนี้มาว่าสวยงามแล้ว เอาไปเห็นรูปอื่นที่สวยงามกว่านี้พยังอยากได้อีก ถ้ามีเงินมีทองมากซะอย่างเดียวเท่านั้นแล้วเอาแล้วบัดนี้ ตัณหามันก็ยิ่งมากขึ้นนะ อยากได้อะไรต่ออะไร ก็เอาเงินเอาทองนั่นนะหว่านเอาเลย บางคน ก็เลยกลายเป็นคนเจ้าชู้ไป เพราะอำนาจเงินนี่แหละเมื่อมีเงินมากๆเข้าแล้ว ก็เลยกลายเป็นคนเจ้าชู้ไป บางคนก็กลายเป็นเพชฌฆาตไป เมื่อมีเงินมากๆเข้ามาแล้ว โกรธใครขึ้นมาก็จ้างมือปืนไปเก็บมันเสีย การที่ตนจ้างมือปืนไปนั่นก็เท่ากับว่าตนนั่นแหละไปฆ่าเสียเองเลย เป็นอย่างนี้ คนเรานะถ้าหากว่าไปรู้อำนาจแก่ตัณหาความอยาก จิตใจปล่อยใจให้เลื่อนลอยแล้ว มันมีแต่หมุนไปทางบาปอกุศลทั้งนั้นเลย นี่ต้องพิจารณาให้มันเห็น คนเรานะ ผู้ใดที่ไม่ทำบาปกรรมต่างๆได้นั่น ก็เพราะว่าเป็นผู้มีใจหนักแน่น มีใจหนักแน่นตั้งมั่นอยู่ในกุศลตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัย เมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้ามาเวลาใดก็ทำให้ใจนั่นเบิกบานผ่องใส โอ้พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่โกรธใครเนาะ พระองค์ไม่รักไม่ชังใคร พระองค์เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาพระกรุณา ให้อภัยแก่บุคคลผู้เบียดเบียนพระองค์เรื่อยไป เช่นมีพระเทวทัตเป็นตัวอย่าง เมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้ามาเป็นอารมณ์อย่างนี้นะความโกรธมันก็เบาบางลงถ้าผู้ที่มีความโกรธอยู่ในใจนะ นั่นแหละนึกถึงพระธรรมคำสอนก็เหมือนกัน พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสไว้ว่า อะโกเทนะชิเนโกทัง พึงเอาชนะความไม่โกรธความโกรธด้วยไม่โกรธตอบ หมายความว่าเอาชนะความ โกรธของผู้อื่นนั้นโดยที่เราไม่โกรธตอบเลย นั่นแหละเป็นเป็นชัยชนะ ในพระพุทธศาสนานี่นะ ไม่ได้หมายว่าต้องไปทุบไปตีกันไปฆ่ากัน ฝ่ายใด ตายลงฝ่ายฝ่ายที่ไม่ตายนั้นมีชัยชนะ ไม่ได้หมายอย่างนั้นในพุทธศาสนาไม่นิยมเลยแบบนั้นนะ ความชนะแบบนั้นไม่นิยมเลย นิยมที่ ให้อภัยไปเรื่อยๆไม่ตอบโต้ ถือว่าเป็นชัยชนะ อย่างงดงาม เพราะเวรทั้งหลายมันจะไม่ได้ติดตามสนองต่อไป นี่แหละการภาวนาการฝึกฝนอบรมจิตใจนี่ ได้ชื่อว่าเป็น สิ่งจำเป็น สำหรับชีวิตจิตใจของคนเรา ที่เจริญด้วยบุญด้วยกุศลมาแต่ก่อนแล้ว เรียกว่าผู้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนี่นะ ผู้เลื่อมใสในธรรมปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย ล้วนแต่เป็นผู้ได้สั่งสมบุญกุศลมาแต่ชาติก่อนนู่น บุญกุศลนั้น ที่ตนได้สั่งสมมาแต่ชาติก่อนนั่นแหละมันมา ดลจิตดลใจ ให้เกิดความพอใจในการปฏิบัติธรรม บุญกุศลอันนั้นแหละมันดลบันดาลให้เราเห็นทุกข์เห็นภัยในสงสาร ให้เห็นโทษของกิเลสตัณหา ให้เห็นโทษแห่งความโลภความโกรธความหลงมานะทิฏฐิ ต่างๆหมดนี้นะ คนไม่มีบุญนั่นจะไม่เห็นโทษของกิเลสเหล่านี้เลย เป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละคนบางคนน่ะ ที่มันแสดงความ โหดร้ายทารุณเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นอยู่ไม่ปราณีปราศัยนั่น ก็เพราะว่ามันไม่มีบุญไม่มีคุณธรรม เช่นเมตตากรุณาอะไรไม่มีอยู่ในใจเลย มันถึงได้ดุร้ายขึ้นมาคนเรานะ ไอ้ผู้ที่ไม่ดุร้ายนี่แสดงว่า มีเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ในใจมีขันติธรรม อยู่ในใจ แล้วก็มีสมาธิจิตรู้จักห้ามจิตของตนได้ ในเวลาที่มีเหตุไม่ดีต่างๆกระทบกระทั่งมา ไม่ให้จิตหวั่นไหว หมู่นี้นะ เรียกว่าเป็นคนมีบุญก็ว่ามีคุณธรรมก็ว่า อยู่ในใจเป็นทุนเป็นรอนมา เหตุนั้นแหละ จึงเป็นผู้สงบระงับเยือกเย็น ผู้ใดทำตนได้อย่างว่านี่ก็ย่อมเป็นที่รักที่เคารพนับถือของ มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะไปในทางทิศไหนก็ไม่อดไม่อยาก มีแต่ผู้เมตตาสงสาร สงเคราะห์สงหา ไม่มีศัตรูไม่มีใครมาแสดงตนเป็นศัตรูเลย นี่แหละคุณธรรมความดีในพุทธศาสนานี่นะให้พึ่งพากัน สำเนียกพิจารณาดูให้ดี รวมความแล้วก็เรียกว่ามัน เกิดจากความฝึกฝนจิตใจนี่แหละ สำคัญนะ ทุกคนอย่าไปลืม อย่าไปลืมจิตตัวเอง ให้พึ่งมีสติตามกำหนดจิต รักษาจิตตัวเองไปตลอดเวลา ในอิริยาบถทั้งสี่ มีสติสัมปชัญญะ ประคับประคองจิตของตนที่ มันตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลมาแล้วนะ ก็ให้มันตั้งมั่นสม่ำเสมอเรื่อยไป แล้วก็ให้มีปกติ พิจารณาเห็น ความไม่เที่ยงแห่งสังขาร นามรูปทั้งหลาย พิจารณาเห็นว่าสังขารนามรูปนี่มีปกติเป็นทุกข์ ทนได้ยากลำบาก พิจารณาเห็นสังขารนามรูป ต่างๆเหล่านี้เป็นอนัตตา ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใด ไม่เป็นไปตามใจหวัง ถ้าหากว่ามันบังคับได้ เช่นนี้นะใครมันจะไปอยากแก่อยากเจ็บอยากตายนะ นั่นแหละ มันก็ต้องบังคับให้มันเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เรื่อยไปแหละถ้าได้เกิดมาเป็นคนแล้วก็ดี แต่นี่มัน ไม่เป็นไปอย่างนั้นนะ นั่นแหละมันเพราะว่ามัน กฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้น กฎธรรมดาของมันเมื่อมันมีเกิดขึ้นมาเบื้องต้นแล้วมันก็แปรผันในท่ามกลาง แล้วก็แตกดับในที่สุด รูปนามอันนี้นะ และนอกจากรูปนามอันนี้ออกไปภายนอกนู่น ก็เหมือนกันนะมีเกิดมีดับอยู่อย่างนี้เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าจิตที่ไม่ได้ฝึกฝนจิตที่ไม่ได้อบรม ให้เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงอย่างว่ามานั่นนะ มันหักติดมันคล้องเออ มันคล้องอยู่ในของไม่เที่ยงนี่แหละ มันคล้องอยู่ในสิ่งที่มันเป็นทุกข์ มันคล้องอยู่ในสิ่งที่เป็นอนัตตานี่แหละ เออไม่ใช่อื่นไกลอะไรอ่ะ บัดนี้เมื่อเรา รู้ตัวกันแล้ว เรามาอบรมสมาธิให้เกิดขึ้น แล้วใช้ปัญญาสอนจิตนี่ให้ปล่อยให้วาง สิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งที่เป็นทุกข์สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนเราเขาเนี่ย ปล่อยวางให้มันอยู่ตามสภาพของมัน มันเป็นอย่างไรก็กำหนดรู้ตามเป็นจริงไปอย่างนั้น อย่า ไม่ไม่เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อนกับมัน จิตนี่นะมีหน้าที่แต่เพียงกำหนดรู้ ตามสภาพความจริงของรูปของนามนี่ไปอยู่อย่างนั้น อันนี้แหละ เป็นปฏิปทาข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานี่ ก็มันเป็นสิ่งที่ไม่เหลือวิสัยที่บุคคลจะปฏิบัติไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอน ถ้าหากว่ามันเหลือวิสัยแล้วพระองค์จะไม่สอนเลย แต่ข้อสำคัญคนเรานี่มันขี้เกียจทำตามเท่านั้นดอก เหตุที่มันจะรู้ไม่ได้เห็นไม่ได้นั่นนะ มันไม่อยากทำตามนะ เพราะมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหามามากต่อมากแล้ว เรื่องมันนะ พอแต่มีผู้แนะนำสั่งสอนให้ละกิเลสนี่ใจมันวุ่นวายแล้ว มันเดือดร้อนแล้วอ่า อย่างนี้แหละ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะเหตุว่า เมื่อเราสาวคืนไปแต่เบื้องหลังนู้นชาติก่อนหนหลังนู้น ก็ยังเทียบกันได้กับปัจจุบันนี่แหละ ปัจจุบันนี่ บางคนก็ไม่ได้เข้าใกล้นักปราชญ์บัณฑิตเลยเพียงแต่ว่ารู้จักกัน ธรรมดาได้ทำบุญให้ทานไป เท่านั้นเอง ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้ฟังธรรมคำสอนนะ นี่ ทีนี้แต่ชาติก่อนนู้นก็เหมือนกันกับปัจจุบันนี่แหละ คนบางคนก็ไม่ได้เข้าใกล้นักปราชญ์บัณฑิต ได้ทำบุญทำทานไปตามประเพณี เอาเมื่อเกิดมาชาตินี้มันก็ ก็ของเก่านั่นแหละคนคนผู้เก่า มันก็เป็นเหมือนเก่านั่นแหละ มันก็ได้แต่แค่ทำบุญให้ทานไปตามประเพณี ไม่กล้าเข้าใกล้นักปราชญ์บัณฑิต ไม่สนใจฟังคำสอนของนักปราชญ์เลย นี่ผู้ใดทำ กรรมอันใดก็ย่อมได้รับผลอันนั้นผู้ใดฝึกฝนนิสัยใจคอเป็นอย่างไร ก็เป็นอย่างนั้นแหละเมื่อกล่าวสรุปใจความแล้ว ดังแสดงมา สมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้